สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะในวันที่สิบห้ามีนาคมปีหกห้านี้ดาวพระอาทิตย์มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมังกรแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในวันที่สิบห้ามีนาคมปีหกห้านั้นนะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้โคจรย้ายนะคะจากเรือนการเงินของท่านเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะและดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็มีความหมายก็คือมาจากเรือนภพมรณะนั่นเองภพมรณะก็หมายถึงนะคะการสูญเสียการสูญสิ้นหรือหมายถึงนะคะการจบก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นความเป็นความตายก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ในเมื่อนะคะดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ที่ภพสหัชชะเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะต้องให้ระมัดระวังนะคะเพราะภพสหัชชะนี่ก็หมายถึงนะคะสังคมคนรอบข้างของท่านพี่น้องท้องเดียวกันการเจรจาการเดินทางระยะสั้นๆการติดต่อสื่อสารอะไรทำนองนี้นะคะในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะต้องมีปัญหาบ้างนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์อย่าลืมนะคะมาจากเรือนมรณะนั่นเองบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะสูญเสียญาติพี่น้องสูญเสียคนรอบข้างหรือบางครั้งนะคะคนรอบข้างอาจจะทำให้ท่านเสื่อมเสียเกียรติก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้หรือบางท่านนะคะถ้าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ระมัดระวังนะคะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะเครื่องจักรเครื่องยนต์ของรถนะคะตรวจเช็คลมยางตรวจเช็คเครื่องยนต์ให้ดีๆรวมถึงท่านจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะและในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องมีสติให้มากๆค่ะในการที่จะพบปะผู้คนรอบข้าง ในช่วงระยะเวลานี้จะพูดคุยหรือเจรจากับใครก็ตามก็ขอให้ระมัดระวังสักเล็กน้อยนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการเสียหายเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะขอให้มีสติอย่างเดียวนะคะ เราก็มาดูดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะในวันที่แปดเมษายนปีหกห้านี้เขาก็จะโคจรนะคะเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะเช่นเดียวกันและก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตรงจุดนี้นะคะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสอยู่ร่วมราศีกันเช่นนี้สังคมคนรอบข้างของท่านนะคะย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะในช่วงแรกๆนะคะดาวพระอาทิตย์อยู่ดวงเดียวนะคะก็จะส่งผลไม่ค่อยดีให้กับท่านนักเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะโคจรเข้ามานะคะและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ทำให้สังคมของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ เมื่อสังคมของคนเรานะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะก็ย่อมหมายความว่าเราอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ถ้าสองจุดนี้นะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสังคมของเราก็ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงจริงไหมคะดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้เหมือนเป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงของท่านเพราะเรามาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวพระราหูดวงนี้นะคะในวันที่สามสิบมีนาคมเขาก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์แน่นอนเลยนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีหกหกค่ะ ตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านรถหรืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ ในเมื่อดาวพระราหูเข้ามาในตรงจุดเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ส่งผลไปถึงเรื่องการงานของท่านตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งเช่นเดียวกันท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นค่ะในจุดที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายในช่วงนี้นะคะก็เป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสังคมของท่านนั่นเองนะคะก็เอาวิกฤตตรงนี้นะคะเป็นโอกาสของท่านนะคะที่จะดำเนินชีวิตของท่านต่อไปเพื่อความมั่งคั่งในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์มั่งคั่งในเรื่องของการงานรวมไปถึงการเงินของท่านด้วยนะคะในตรงจุดนี้ค่ะการเงินของท่านนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถตรงจุดนี้ท่านก็สามารถนะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานของท่านก็ได้บางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ